โอเค กำลังจะควงแห ยื้อ เรียบร้อยเลยเนาะ เฮาจะควงเอาปลานี่ เรียบร้อยเลย เห็นแล้วเนาะ
โอ้ย ซ้อนปลาน้อยนะ
นี่เห็นปลาตัวบักใหญ่เนาะ นี่กำลังเห็นปลาตัวบักใหญ่ กำลังควงแหไปนี่ ปลา โอ้โห นี่ปลาทุกคน นี่ปลานี่นะ นี่ โอ้ โอ้ หลายอีหลีเด้ ปลาน้อยหลาย
โอ้ เอาหมูมาซ้อนนี่
ปลาตองกินนี่ เห็นปลาตองไหน
ปลาตองอะ
ย่างเอาสองคนเดียว เห็นปลาตองย่างเติบแล้วมันย่าง นี่
นี่
เอาแล้ว เอาแล้วพี่น้อง เอาแล้ว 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 เอาแล้ว
เอาแล้ว
เอาคือลายแฮะ ไปคนเลย ไปกลับเลย เอาเดียวกลับ
เอาแล้ว
โอ้ น้องหน่อย
เอาปลา โอ้ย ปลาตองเรียบร้อยนะ ก็พี่น้องป้องปายเรียบร้อยแล้ว ปลาตอง
แล้วไงหน่อย มีตัวใหญ่เนาะ
ปลาตองลาว ปลาตองไท เอิ้นว่าปลากราย หมดนี่ก็ได้เนาะ
เอาน้ำใส่ เอาน้ำใส่ถุง
โอ้ เรียบร้อยเลยเนี่ย เอ้ย
ผมอยากจะป้า
หมานแล้ว หมานแล้ว มื้อนี้หมานแล้ว
นกเดียวหนึ่ง มาโซ่ โซ่ โซ่ โซ่กอง
เอาไปล้างมันเอา
เนี่ย ปลาตองเรียบร้อย อันนี้คือซี้นนาเนาะ บ่ซี้นนา ส้มนา ส้มนาเนาะ คือส้มนา เรียบร้อยแล้ว ปลาตองหนึ่งโตเลยเด้อนี่นะ นี่คือปลาน้อยนี่
โอ้ เขาก็เอาหมูมาวาดเอาเนาะ
เรียบร้อย ปลาน้อย เรียบร้อย เรียบร้อยเลย